เป็นวันสำคัญที่ลูกศิษย์จะระลึกนึกถึงและความแสดงความกตัญญูต่อครูบาอาจารย์และบุรพาจารย์ซึ่งรวมถึงพ่อแม่และครูสอนวิชาต่างๆที่สั่งสอนมาหุย เฮ้ยวันที่สิบแปด เฮ้ยแล้วมันตรงกับวันบูรพาจารย์ด้วยแล้วก็เป็นวันเกิดของพระอาจารย์คึกฤทธิ์โส ธิพโลสาธุ มันช่างบังเอิญอะไรอย่างนี้นะโอ้โหวันเกิดของท่าน วันที่สิบแปดแล้วสิบแปดปีนี้กลับเป็นวันบูรพาจารย์โอ้อะไรถึงจะเหมาะเจาะเหมาะเหม็งสาธุสาธุชวันมีตาแล้ว อ้าวไอ้สิงห์และปิงเดี่ยวมาแล้วสวัสดีครับเด็กวัดรายงานตัวครับสวัสดีครับสิงห์และปิงเดี่ยว ให้เตือนตั้มมาได้ตั้มแหม สวัสดีครับผมสวัสดีครับตั้ม รู้ลม รู้ลมฮาโตริเดี๋ยวกูชูตากูเรียกงี้ว่าไอ้รู้ลมฮาโตริรายงานตัวค่ะลุงแม็ก เออเอารู้ลมฮาโตริไปก็กัน เอ่อ เอ ไอ บอกพระอาจารย์เล่านิทานธรรมะถูกต้อง ธรรมะมั่งนิทานมั่งเออ ใครอย่าคิดเป็นอื่นนะเออเฮ้ยเสือผืนหมอนใบรายงานตัวครับลุงแม็กทุกๆคนเออหวัดดีว่ะเสือผืนเสือผืนหมอนใบ อืม เดี๋ยวก่อน ในช่วงสวัสดีแล้วก็เป็นการดึง ดึงเวลา อ่าสุภาบอกสวัสดีค่ะเด็กวัดรายงานตัวสวัสดีครับสุภาเอ้ยลุงโหน่งมาแล้วโหน่งโหน่งมาแล้วมาแล้วนะจ๊ะน้องพี่ ลุงโหน่งรายงานตัว เฮ้ยไอ้ไว้เก๋าบอกลุงแม็กจัดหนักจัดเต็มไปเลยบ้าเลยแค่นี้กูก็ โอ้ยบินมากี่รู้กี่ใบแล้วคุดมึงจะให้กูจัดให้ครบร้อยใบหรือไงวะไอ้ไว้เก๋า เออไม่เป็นไรหรอกมานะเจียวจ้าวสวัสดีลุงแม็กและเด็กวัดรายงานตัว มาชื่อมึงหวาดเสียวกันนะเจียวจ้าวเจียวจ้าวกูละจะหลุดเป็นเจียวยาวทุกทีเลย โจมอนสวัสดีครับลุงแม็กสวัสดีอะโจมอน เฮ้ย ยู เอส อี สวัสดีค่ะลุงแม็กสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนก่อนโอ้โหทำไมคอมเมนต์มันเยอะเหลือเกินเอาแป๊บเดียวมึงจะล่อเป็นร้อยคอมเมนต์แล้วกูจะไปอ่านเฮ้ย อะไรวะ เอ ไอ บอกชาววัดรายงานตัวเฮ้ยไอ้รู้ลมบอกหมูเด้ายักษ์บ้า เฮ้ย ตายแล้ว หมูเด้าธรรมดามันก็แย่แล้วแล้วมึงบอกหมูเด้ายักษ์โอ้ยมันจะสภาพเป็นยังไงวะเพื่อนเอ้ย แหมมึงคิดแต่ละอย่างแต่ละอย่าง อะไรวะเอาค่ะหมูเด้าเอานิทานน่ะเหรอเดี๋ยวกูจัดให้มึงอย่าใจร้อนเจียชิจิมา อ่ามึงจั่วหัวมาลุงเอาลุงหนูเอาลุงหนูเอามึงเบาๆชี้มึงรอแป๊บ <laughs> แม่แต่ละคนแต่ละคนจะเอาแต่นิทาน ตื่นแล้วสวัสดีครับลุงแม็กเด็กวัดรายงานตัวอชวักดีไอ้ตึงแล้ว สนุกสนานเนาะเช่นเคยพบกันสองทุ่มเพื่อนบอกต่อกันไปอ่า บอกต่อต่อกันไปลุงไลฟ์ทุกวันสองทุ่มเออ ไม่มีปัญหาเราไม่ได้ทำอะไรเราแค่สนุกสนาน อ่ะ ยู เอส อี บอกกำลังปั่นหัวใจให้ข้าคุณลุงอะตบมือให้เขาหน่อยปั่นหัวใจเฮ้ยหัวใจขึ้นเป็นหางเลยเว้ยเฮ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 ้ยบ้านฟ้าสู้ไม่ได้แล้วเงียบกิ๊บเลยเฮ้ยบ้านตอตอหัวใจขึ้นเป็นแถวเลย บ้านฟ้าครูบุญเพ็งเขาบอกสวัสดีครับเออ อะไรวะประภาดาบอกไม่เลียวสั่นละลิกแล้วค่ะคุณลุงเออใช่อะสิ เฮ้ยมึงจะมาชวนกูไปวัดในช่วงเนี้ยกูไล่ไว้เยอะ โอ้ยแต่พระท่านรู้นะเฮ้ยไม่ได้นะเว้ยไม่รู้มึงอย่าไปบอกท่านนะ ท่านไม่ใช่ว่าจะ ไม่ได้นะพระเรานี่ท่านระเบียบวินัยนะเฟย อืม กูยังไม่ทันอะไรมึงหลอกการ์ตูนหัวลอกกันมาแล้วอะไรของมึงวะพวกนี้ใจร้อนใจเร็วเหลือเกินนะ เออ ไอ้แล้วไอ้ตือไอ้ไว้เก๋าบอกให้มาเป็นฝูงจะบ้าเหรอแม่งมาแค่นี้กูก็ง่อยเปี้ยเสียขาแล้วมึงจะให้เป็นฝูงเฉลอเอาเป็นฝูงก็เป็นฝูงเอาก็เขาหน่อยเอาเชียร์มันหน่อย หญิงลีบอกนิทานเรื่องนี้สนุกขึ้นทุกวัน มันฟังยังไงวะฟังและสนุก เอ ไอ บอกหมูเด้ายักษ์ วี เอส นิทานสนุกเออ เอ ไอ มันยังรู้ขนาดนี้เลยหญิงลีบอกเด็กวัดแอบดื้อ แหม แอบดื้อแอบบื้อไม่รู้วันไหนท่านรู้มาไรแล้วมาตีกูหลังลายนะมึงต้องไปช่วยห้ามนะเฟย เออมันก็จะไปยุให้ลุงลุงกับแม่งก็บ้ายอไอ้ยิบหายแล้วไอ้นั่นกูไปไหนวะไอ้ที่เคาะเออ จะกล่าวควายพระมุนีหรือสีไพ จำศีลสงบใจ อยู่ในป่าเคยมีเมียไฉเราแต่ว่าตายแล้วเลยต้องนั่งเงียวเงียวตลอดมาอยากจะเมียเมียใหม่อาไว้อาสักอาคนอาคิกแล้วอาฉับชงไม่เข้าท่าเพราะผู้หญิงอายุอาใหม่อาไว้อาใจอายากมันชอบบัมยิ่งนักอาเบื่อละอาละขอทนแห้งเหี่ยวละเป็นหลวงตา ให้สุขอุลา เอ่ย การละครั้งหนึ่งก็นานมาแล้ว นะ มีท่านดาบสคนหนึ่งผู้ทรงศีล นะซึ่งอยู่ในป่าลึก นะ มีแก้วสารพัดนึก นะ ซึ่งมีบรรดาพวกสัตว์ทั้งหลายนิทานนะเฮ้ยนิทานนะเดี๋ยวมึงจะไปล่อของกูไปเป็นอย่างอื่นนะเฟ้ยกูย้ำซะจนปากกูเนี่ยจะฉีกถึงหูอยู่แล้ว เฮ้ยวันนี้กูเล่าไม่ยาวกูเล่านิดเดียวพอ เอานิดเดียวพอเมื่อกูพักมึงดิโอ้โหมึงล่อลุงให้เหยื่อทุกวันเลยเฮ้ยกูเอานิดเดียวนะเฟ้ยนิทานน่ะ เฮ้ยไอ้ตามเดิมไอ้ฟาร์มเดิมตอนที่แล้วมันเป็นยังไงวะ โอ้ หลังจากอีหมูเด้า ได้ลาพระดาบส นะเพื่อลอนแรมไปสู่ยุทธภพ นะก็ล่องลอยน้ำไปใช่ไหมแล้วไปเจอใครวะ ไปเจอ นะสัตว์ตัวหนึ่งซึ่งอยู่ในน้ำนะสัตว์ตัวนั้นคือปลาพยูน ไอ้นิทานนะเฟ้ยเดี๋ยวมึงจะมาเป็นอื่นกูไม่เอานะเออนิทานเรื่องดาบสเออทีนี้ ด้วยความที่นิสัยและสันดานเข้ากันได้ระหว่างหมูเด้า นากับไอ้ปลาพยูนโอ้โหนิสัยเข้ากันได้เปี้ยเลยก็มีการทักทายกันด้วยสายตาก็เลยมองทีแรกก็สบตา ปรากฏว่า เมื่อตาต่อตาเรามาเจอกัน ฉันจ้องตาเธอเธอจ้องตาฉันต่างคนต่างเหลียวในตาให้กันเธอต้องตาฉันจนฉันตาเล นั่นแหละพอหมูเด้าอ่ะเจอกับพยูนก็ร้องเพลงทักทายกันเลยนะมึงฟังทันไหมตา เมื่อตาต่อตาเรามาเจอกัน ฉันจ้องตาเธอเธอจ้องตาฉันต่างคนต่างหลิ่วในตาให้กันเธอจ้องตาฉันจนฉันตาเล นิทานนะเว้ยมึงอย่าไปคิดมากนะเออ แต่ทีนี้พอร้องเพลงทักทายปุ๊บอ่า ด้วยความที่ห้าวของอีหมูเด้า แม่งกูเพิ่งร่ำเรียนวิชามานะกูก็เลยอยากจะท้าประลองซึ่งอีหมูเด้านะมีความเฉลียวฉลาดไหมมีเพราะอีหมูตัวเนี้ยมันเก่งนะมันเฉลียวฉลาดนะมันเก่งยังไงมันคุกขี้ฝุ่นได้ คุกขี้เลนได้ มุดน้ำได้ บุก มามุกไอ้มุดอะไรวะอ่าถังขยะได้นะแล้วก็มุกมุดเข้าไปในโถส้วมได้ หมูเด้ามันมีความสามารถเว้ยมันก็คุยเอ่ยอ้างเลยว่าเฮ้ยมันเก่งอย่างงู้นเก่งอย่างนี้นะอีพายูนบอกไงวะมึงเก่งไม่จริงหรอก เออ เฮ้ยมันอีพายูนพูดอย่างนี้ ไอ้หมูเด้า ไอ้หมูเด้าก็เฮ้ย เธอเป็นใครเป็นสัตว์น้ำตัวน้อยๆเธอบังอาจมาท้าฉันได้ยังไงอ่าว่าฉันเนี่ยเออทำตรงนู้นไม่ได้ทำตรงนี้ได้ได้เก่งไม่จริงหมูเด้าก็เกิดการเดือดเพราะไอ้หมูนี่เป็นตัวชอบเดือด อีตัวนี้นะแม่ขนาด ใบไม้ปลิวอะโดนลมหน่อยเดียวมันยังโมโหใบไม้เลย โอ้โห มันเปิดพัดลมจ่อตัวนะมันร้อนนะหมูเด้าเนี่ยเออใครไปกดสายปุ๊บมันโมโหแทบเป็นแทบตุย เออมันก็เลยเกิดอาการนะไม่พอใจไอ สัตว์ตัวนี้ก็เลยมีการลองภูมิกันอ่าลองภูมิเพราะว่า อีหมูเด้านะเอาจริงๆแล้วนะในฐานะที่ลุงเป็นคนเล่านิทานนะไอหมูเด้าตัวเนี้ยมันฉลาดไหมฉลาด แต่เหลี่ยมเชิงสู้อีพยูนไม่ได้ เพราะอีพยูนเนี่ยมันมีความเก่งนะมันนี่นะสามารถไปต่างดาวได้ เออ มันสามารถอ่ะอยู่น้ำจืดได้น้ำเค็มได้ อ่ามันมีความสามารถของมันเว้ย กูจะบอกให้นะความสามารถมันมากกว่านั้นนะ แม้มันมีความเฉลียวฉลาดมากกว่าอีหมูเด้าแล้วตอนนี้อีหมูเด้ากำลังจะโดนอีพยูนหลอกใช้งาน เฮ้ยเฮ้ยนิทานนะอย่าเสือกล่อกันไปเป็นอื่นนะเออกูเล่านิทานให้ฟังนะโว้ยห้ามคิดเป็นอื่นนะเฟ้ยเฮ้ย อีหมูเด้าก็เลยถามว่า ท่านพยูนนะจริงๆแล้วท่านเนี่ยอยู่ในทะเลลึกนะมานานแรมปีแล้วหรือต้นตระกูลท่านอยู่ที่ไหนอีพยูนก็บอกว่า มันไม่ได้อยู่น้ำทะเลที่จริงอ่ะมันอยู่นู้นน้ำจืดเออเฮ้ยมันบอกมันบอกไอ้หมูเด้าอ่ะมันอยู่น้ำจืดไอ้หมูเด้าก็ถามว่าเฮ้ยพยูนแล้วมึงน้ำจืดที่ไหนวะมันบอกนู้นเนี่ย นะย้อนแม่น้ำเจ้าพระยาขึ้นไปไปโผล่ที่นู้นเนี่ยเมืองสองแคว เฮ้ยอีหมูเด้าได้ยินเช่นนั้นแม่งตกใจเฮ้ย เฮ้ยอีพยูนแม่งไปอยู่เมืองสองแควมันถามว่าทำไมถึงไปหลบอยู่ที่เมืองสองแควล่ะฮะอีพยูนหมูเด้าเขางงเว้ย เขาก็เลยบอกว่าอีพยูนเขาบอกโอ้ เมืองสองแควเนี่ยเป็นเมืองพุทธเออเพราะที่เนี่ยโอ้โหมึงดูสิ มีแต่ความงดงามนะอ่าเมกุพระก็มีนะพระอ่านางพญาก็อยู่ที่นี่เออคนนับถือเยอะสมเด็จนางพญาแล้วก็ยังมีพระพุทธชินราชที่มีความงดงามที่สุดในเมืองไทยเพราะฉะนั้นมันบอกว่ามาฟักตัวอยู่ที่นี่ไม่ไม่ไม่มีใครคิดถึงหรอกก็คิดว่ามันเป็นคนดี เออมันก็บอกว่ามันน่ะ แฝงมาเออเพื่อไม่ให้ใครรู้ว่ามันน่ะ มาอยู่เมืองนี้เพื่อจะหลอกเขาว่ามันเป็นคนดีมันเป็นมันเป็นสัตว์ดีมันเป็นสัตว์ที่อยู่ในเมืองพุทธโว้ยเฮ้ย อ้าวแล้วสรุปแล้วอ่ะอีหมูเด้าก็เลยถามว่าเอ้า ทำไมถึงได้ฉลาดอย่างนี้ล่ะเออ เอออย่างนี้ เราอยากรู้จักท่านเออพออีหมูเด้าบอกอย่างนี้ปุ๊บแม่งเข้าทางเลย เฮ้ยมันเข้าทางใช่ไหมแม่งเข้าทางอีพยูน อ่าอีพยูนก็คิดละโหอีหมูเด้าตัวนี้มันไม่ได้ฉลาดอย่างที่มันคิดนี่หว่า มองไปมองมาโอ้โห สมองหมาปัญญาปัญญาปัญญาบ๊อบฟอลโล เฮ้ยอีพยูนอีพยูนมันมองเฮ้ยมันมองอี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 หมูเด้าแบบนั้นเออ แต่อีหมูเด้าไม่รู้ตัวหรอกอีพยูนก็เลยวางแผนเลยเพราะอีพยูนตัวเนี้ยมันเคยมีความแค้นท่านดาบสมาก่อน รู้ไหมนิทานนะมึงอย่าไปคิดเป็นอื่นนะอีพยูนตัวเนี้ยมันเคยแค้นดาบสเออเพราะอะไร มันเคยจะไปลักเก็บมะม่วงวัดเออเก็บมะม่วงเพราะว่าที่วัดน่ะเอ้ยไม่ใช่ที่อาสมอ่ะ เออเขามีต้นไม้เยอะแยะเลยมีผลไม้หลากหลายหลากชนิดเฮ้ยมันไปแอบเก็บมะม่วงเว้ยแล้วมึงรู้ว่ามันเก็บมะม่วงอะไรเสือกไปเก็บเอามะม่วงกะล่อน ตอนแรกแม่งไม่ค่อยกะล่อนเท่าไหร่หรอกนะอีพยูนน่ะพอแม่งไปแดกมะม่วงกะล่อนเท่านั้นแหละแม่งเกิดกลายเป็นกะล่อนปิ้นป้อน แต่ไอ้ฟาร์มกะล่อนปิ้นป้อนของมันนี่แหละนะแม่งก็เลยมาหลอกอีหมูเด้าเออมันหลอกยังไงมันหลอกให้อีหมูเด้าเข้าใจผิดนะว่าเฮ้ย ทรงศีลผู้เนี้ย ไม่ดีหรอกทรงศีลผู้เนี้ยไม่ใช่ของแท้นะมึงลืมมึงมึงดูไว้นะว่าไอ้ อ่าฤาษีทรงศีลผู้เนี้ย มึงช่วยกูทำลายหน่อย เอออีอีพยูนเขาก็ชวนอีหมูเด้าเลยอีหมูเด้าก็เฮ้ย เราก็มีจิตใจตรงกันนี่หว่าเออเพราะว่าเราก็เคยอาฆาตมาร้ายถึงแม้ว่าอ่าฤาษีนี้จะเคยเอ่อเมตตาเรา อ่าช่วยเหลือเรานะแต่ว่าวันนี้ นะวันนี้ เราก็แค้น ฤาษีอยู่ นะ อีพยูนก็แค้นฤาษีก็เลยรวมหัวกันนะ อีหมูเด้าก็หวังจะใช้อีพยูน อีพยูนก็หวังจะใช้อีหมูเด้าแล้วเพื่อนลองมาคิดดูว่าสองตัวนี้ตัวไหนมันจะกระล่อนฝ่ากัน สรุปแล้วเอาไปเอามาอีหมูเด้าก็สมองหมาปัญญาบ๊อบฟอลโล่ โง่ฝ่าอีพยูนอีพยูนน่ะแม่งอยู่ทั้งน้ำจืดทั้งน้ำเค็มมึงเข้าใจไหมอีหมูเด้าแม่งอยู่แต่น้ำนู่นน้ำหมักน้ำดองน้ำขี้เลนน้ำขี้ควาย วันๆแม่งนอนคุกแต่น้ำขี้ควายแม่งจะไปฉลาดถ้าอีพยูนได้ไงอีพยูนแม่งอยู่น้ำทะเลก็ได้โอ้ มันอยู่มหาสมุทรมันก็อยู่ได้แม่งอยู่น้ำจืดก็ได้เห็นไหมแม่งล่องขึ้นไปอยู่นู่นน่ะน่านน้ำนู่นเนี่ยเมืองพิษณุโลก ที่จอดเรือคอยแม่สาวน้อยในตาสีโศกในฝั่งน้ำเมืองพิษณุโลก อีหมูเด้าไม่ทันเขาเลยวันๆมึงออกแต่ลูกโง่ให้อีพยูนดูเออแม่งอ้าปากมาอีพยูนก็รู้แล้วไอ้มึงหลอกง่าย อีพยูนก็บอกว่านะอีพยูนก็ถามอีหมูเด้าว่าเฮ้ยหมูเด้า เธอเนี่ยนะเพิ่งมาจากป่าหิมพานต์แดนไกลนะเธอรู้จักใครไหมเธอมีเพื่อนไหมที่จะมาช่วยเราเออไออีอีหมูเด้าก็อวดเก่งเลยนิทานนะ อีหมูเด้า เฮ้ยนิทานนะกูเล่านิทานอย่าเสือกไปเชื่อมนะกูระเบื่อไอ้พวกจินตนาการเหลือเกินต้องคอยย้ำว่านิทานนิทานนะเฟย อีพยูนก็หลอกถามอีหมูเด้าว่าอีหมูเด้าเนี่ย มึงอะนะ มีพอรู้จักใครไหมรู้จักใครบ้างหรือเปล่าอีหมูเด้าคุยเลยหมูเด้าบอกโอ้ยอยู่ในป่าหิมพานต์รู้จัก มันถามรู้จักใครไหมยีราฟ กูมียีเพื่อนเป็นยีราฟยีราฟแม่งสูงปี๊ดเลยสูงกว่าเขาหมดในสัตว์ทั้งหลาย ยีราฟแม่งสูงปี๊ดเลยเออแล้วกูถามว่ายีราฟแม่งสูงเอออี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 หมูเด้าก็บอกเฮ้ยมียีราฟตัวแม่งสูงแม่งโคตรเก่งเลยเพราะความสูงของมันมันสามารถสามารถมองทุกอย่างได้ทะลุปูโป่งขากตุย แม่งไม่รู้เรื่องอะไรเลยไอ้ยีราฟและไอ้ตัวโง่เง่าเต่าตุน เออแม่งก็มาอวยกันเองอีกเออหาว่ายีราฟฉลาดเอออ่ะไอ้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 พยูนก็บอกเออไอ้ยีราฟฉลาดเนอะเอ้ยแล้วมีใครอีกมีใครอีกเออไอ้ไอ้ ไอ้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 หมูเด้าก็บอกว่าเฮ้ยเรายังมีอีกมีสิงโตเว้ยสิงโตตัวเมียนะแต่มันมีเขาด้วยนะสิงโตของเรา สิงโตตัวเมียแต่มีเขาแต่มีมดลูกนะเฟ้ย ไอ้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 พยูนก็บอกเออ แปลกเว้ยเออมันมีเขาได้ยังไงวะสิงโตตัวผู้แต่เสือกแต่เสือกมีประจำเดือน เฮ้ยนิทานนะนิทานนะกูบอกซะก่อนนะไม่ได้อย่าไปคิดเป็นอื่นนะเฟ้ยเออแล้วจะไงต่อไหมเพื่อนเอออีอีอีพยูนก็ถามว่าเออแล้วรู้จักใครมีใครอีกไหมที่จะเป็นกระบอกเสียงช่วยเราที่ไปถล่มดาบทเออ อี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 หมูเด้าก็นึกไปนึกมาโอ้ มีอีกไอตัวนี้ตัวเจาะแจ๊ะเจียวจ้าวจุกจิกจุกจิกรู้ทุกเรื่องรู้ไปหมดไม่รู้แต่เรื่องตัวเอง ปรากฏว่าใครรู้ไหมเพื่อนใครรู้ไหม ก็คือไอ้แมลงวันหัวเขียว ไอ้พยูนตกใจบอกไอ้หมูเด้าว่าเฮ้ย แมลงวันหัวเขียวอะไรวะอย่างนี้มันก็เกาะแต่ขี้นะสิ อ้าวแล้วมันเป็นแมลงวันหัวเขียวมันกินอะไรวะไอ้หมูเด้าไอ้พยูนก็ถามไอ้หมูเด้าก็บอก แมลงวันหัวเขียวมันจะกินอะไรมันก็แหลกหมาเน่าไง แหลกหมาเน่า แหลกของเน่าแหลกอะไรเน่าเน่าอะไรเหม็งเหม็งมังแหลกหมกเลย อีพยูนก็เลยบอกว่าอ้าวถ้ามังแหลกของเน่าเน่าอย่างนี้ถ้าหมูตายนอนนะลอยน้ำมาไม่ได้นุ่งผ้าก็ยอแยมเจี๊ยบ เฮ้ยถ้ามันตายลอยน้ำมาไม่ได้นุ่งผ้าไอ้นั่นแหลมเปียบอย่างนี้เน่าแล้วไอ้แมลงวันหัวเขียวก็ต้องแดกหมูตายด้วยชัว เออ สรุปแล้วก็มีใครว่าเพิ่มมาเออเริ่มเป็นแก๊งเว้ยเป็นซุ้มใหญ่เลยนิทานนะมึงอย่าเป็นอื่น ก็มีใครอ่ะมึงพอรู้แล้วนะไอ้มีหมูหมูเด้านะอีพยูนนะแล้วมีใครมีไอ้แมลงวันหัวเขียวไอ้มียีราฟนะไอ้มีสิงโตสิงโตหน้าตัวเมีย ไอ้มึงนึกออกกันนะเปล่ามึงก็ไปนึกกันเองนะเว้ยมึงไปโยงอะไรกับเรื่องมึงนะแต่กูบอกไว้ก่อนเรื่องนี้เป็นแค่นิทานสนุกสนานเท่านั้นนะเฟย อีพยูนแม่งสรุปแล้วอีพยูนก็เห็นท่าแล้วว่าโอ้โห ต่างก็เจอมาไม่ว่าจะเป็นปลาซิว ปลาสร้อย ปลาง่อย ปลาเปี้ยหรือหนอนยักษ์หนอนทะเลทั้งหลายก็ไม่เคยเจอใครที่โง่เท่ากับอีหมูเด้าคนนี้ นิทานนะมึงอย่าคิดเป็นอื่นอีหมูเด้าตัวนี้อีพยูนบอกไม่เคยเห็นว่าโง่มากมันก็เลยคิดแผนว่าเอาละทีเนี้ยกูจะหลอกมึงอ่ากูจะหลอกมึงเฮ้ยกูจะหลอกยังไงดีวะกูก็เลยล่อข้อมูลอันเป็นเท็จหลอกมึงก่อน อีหมูเด้าไม่เคยทันเขาเลย แม่งไม่เคยทันก็เลยแม่งโง่กว่าเขาตลอดนะแม่งตามเขาตลอดเลยแม่งไม่รู้เรื่องหาเลยเลยเอาแต่ความโง่ไปโชว์เขา อี อีพยูนก็ทำยังไงไหมเอออีพยูนก็เลยเอาล่อข้อมูลอะไรรู้มาใส่หัวเออเอาชิปเอาชิปล่อแผ่นชิปฝังในหัวไอ้หมูเด้าแล้วไอ้หมูเด้าก็เฮ้ย จริงเหรอเฮ้ยนั่นเหรอใช่เหรอโอ้เอะอะโอ้โอ้มันเป็นเช่นนี้เอง อ่าอีหมูเด้าก็มั่นใจแล้วเที่ยวนี้แหละนะกูจะทำร้ายดาบสให้ได้ ไอ้นิทานนะมึงอย่าเสือกแปลเป็นอื่นนะกูละย้ำเลยนะเที่ยวนี้กูจะเอาดาบสให้ตายกูได้ข้อมูลมาแล้วเฮ้ยแต่สรุปแล้วแม่งข้อมูลเท็จทั้งนั้นเลยหมูเด้าเอ้ย ก็ยิ้มยิ้มย่องนะ จากทะเลมาว่ายน้ำด้วยใช้ตัวนะความใหญ่ความอ้วนของหมูนะลอยมานะกระแดงกระแดงกระแดงฝ่าเปลวคลื่นจนมาถึงชายหาดนะพอมาถึงชายหาดปุ๊บไอ้แมลงวันหัวเขียวได้กินก่อนก็เลยมารับไอ้หมูเด้ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงล่อไปจะชั่วโมงแล้วเว้ยเฮ้ย มึงจะล่อไปชั่วโมงอะนะมึงจะเอากันต่ออีกเหรอวะเออมันเพิ่งเข้าเรื่องนะเฟ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวกูพอก่อนเว้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้กูเหลาใหม่นะเรื่องเนี้ยเดี๋ยวกูเอาเรื่องอื่นก่อนกูคุยธุระก่อนนะเรื่องหมูเด้านิทานเรื่องหมูเด้ากับดาบสนะกูพักไว้เท่านี้ก่อนเดี๋ยวกูเอาเรื่องใหม่ก่อน